ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองไอซ์เกมเมอร์ท่านผู้ชมงงใช่ไหม ไม่ต้องงงก็ได้ คลิปก่อนก็เคยมี กี่เดือนกี่อาทิตย์ที่แล้วนะคะท่านผู้ชม ผม จะบอกว่าคนที่อยากดูผมเล่นเกม minecraft ท่านผู้ชม ได้ดูกันแล้ว เดี๋ยว ผมจะลงคลิป minecraft แล้วไม่ต้องรอ10คนที่จะติดตามหรอก8คนก็ได้ ใช่ไหม minecraft ใช่ เดี๋ยว minecraft จะกลับมาตอนเที่ยงนะครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงได้เห็น minecraft แน่นอน เดี๋ยวตอนเช้านี่แหละ เดี๋ยวผมจะอัดลง Roblox เดี๋ยวถ้าผมลงนี่เสร็จ ผมก็จะลง Roblox จริงด้วย ช่วงนี้ผมจะลงคลิป ช้าหน่อยนะคะ หรือไม่ได้ลงเลยด้วย ปีใหม่ที่ผมไม่ได้ลงเพราะว่า ผมอะไรนะ อยู่กับพ่อแม่ แล้วก็ต้องจัดงานนู่นจัดงานนี่ แล้วก็ไม่มีเวลาอัดคลิปด้วย ที่จริงผมจะอัดคลิปตอนกลางคืนนะ ใช่ เราอัดคลิปตอนกลางคืนไปแล้ว ซึ่งมันเป็นวันปีใหม่ ใช่ไหมท่านผู้ชม งั้นผมบอกแค่ว่าคลิป minecraft กลับมาแล้ว งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิป minecraft จะกลับมาแล้วนะครับ